มันคือถืกแนวนี้ วันนี้คือถืกแนวนี้
โอ้ย โอ้ย ผีหลอก
โอ้ย โอ้ ติดแล้วครับ ติดแล้วเนี่ย กับแกล้มมื้อนี้
แล้วว่าซั่นติ
เอ้ย ไอ้นิล ไอ้นิล ดู
ต่อไปมีเดือนบ่สิเข้า ว่าจะเข้าดาวนี่สิเข้าฮอดเดือนนะ เดือนมาอยู่บ่
พ่อครัวนี่
เข้ามันทุกอย่าง
เออ เข้าทุกอย่างครับ
เดือนดาว
ปุ่นบ้านงานทั้งบุญแสงสีวุบวับวุบวับ เดี๋ยวหาปลากันเด้อ <laughs> ถืกบ่ ถืกบ่
โอ้ มันเฮ็ดเวียกแล้วบ่
โอ้ ติดแล้วครับ ติดแล้วเนี่ย กับแกล้มมื้อนี้
แล้วว่าซั่นติ
เอ้ย ไอ้นิล ไอ้นิล อุ้ย โบบะ โบบะ
ใหญ่แล้วว่าซั่นติ
หากับแกล้มก่อนเด้อครับ หากับแกล้มก่อน
ว่าแล้วว่าใหญ่แล้ว
โอ้ย กับแกล้มเฮาสดๆ เลยครับ เออ จี้เส้นแจ้งแล้วเด้อมาแรงนี่
ตรงนั้นก็ถืกตัวหนึ่งมันเอา
กำปูกล้ามใหญ่ครับ
บ่ใหญ่ทมตัวนั้นดอก
เนาะ
บ่สุดนั้น หลุดไปโลด
อุ้ย นี่ยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ นี่
ปลาเข็ง เจ้ากำลังที่นี่
กำลังติดครับ กำลังติด หัวค่ำอยู่ หัวค่ำอยู่
กำลังติดแล้ว หมอปลาบอกว่ากูกำลังจะตายแล้ว
ปูน ขาวจูนพูนอยู่ครับ โอ้ย เต็มอะยะ เต็มอะยะ เพิ่นว่า โอ้ย ติดทีๆ เลยครับ นี่ <laughs> อันนี้เสร็จเกเรเลย ติดแต่หัวค่ำดินี่
มันอันนี้ได้นี่ ลมมันเว้นมันมองมันลอย มองจมไปที่
อีกแล้ว กาปูอีกแล้ว กาปูอีกแล้ว
มันสิชนเจ้าเขากัน บดใส่ บดใส่คุกไปเลยแล้ว
ถืกอีกแล้ว อุ้ย แม่ใหญ่คัก แม่ใหญ่คัก
ล่มบ่ แต่ละแม่เขาบอกโลดนะ
โอ้ย โพดใหญ่ครับ ใหญ่ส่ำปลานิลล่ะ โอ้ ส่ำปลานิลใหญ่ล่ะ
คือถือมนต์จองมาแล้วอะ
โอ้ย เกือบเลยครับ เกือบเลย เกือบเลยวะ โอ้ย ทั้งพี้ก็ถืก ทั้งพุ้นก็ถืก โอ้ย ดิ้นท่าเด้อ ดิ้นท่า โอ้ย สาม
หลุดบ่
โอ้ย ยังอยู่ ยังดิ้นอยู่ครับ ยังดิ้นอยู่ ท่าเด้อ ท่าเด้อ โอ้ย ติดเป็นแถวๆ เลยครับ
นะบักนี่ โอ้ย ยังไปอยู่นี่
ใส่ยังอยู่ ยังอยู่ นี่ แถวนี้แหละ
ยังวะ
เนี่ย
มันไปแล้วบ่
มันยังดิ้นอยู่ไหมตะกี้ แตบแตบแตบอยู่
ก็ยังบ่เห็นโต เห็นแต่น้ำขุ่นว่ะ
ห่วย คือมิดว่ะ
เออ บ่เห็นเลย เห็นแต่น้ำขุ่น เห็นบ่ โอ้ย ยัง
โอ้ย อยู่ อยู่ อยู่
ใส่ ใส่ ใส่วะ
<laughs> โอ้ย
ตัวกันเฮ้ย ไปแล้วยังวะ
ห่วย คือไวแท้วะ
ใหญ่แฮงขึ้น
ห่วย ตะกี้ยังดิ้นอยู่ เฮ้ย อยู่หม่องนี้บ่
บ่นะ เห็นน้ำขุ่นอยู่หั้นอยู่
โอ้ย หลุดจ้อยครับ ตัวหนึ่งหลุดจ้อย บักใหญ่หนึ่ง โอ้ นี่ เบิ่งเอาครับ อุ้ย อ่อนซ้อนเด้ แม่ใหญ่คักเลย ใหญ่คัก ปลาสลิดแถวนี้ครับ แฮงหนาวแฮงออกดีครับ พี่น้อง มันคือถืกแนวนี้ วันนี้คือถืกแนวนี้
โอ้ย โอ้ย พี่หลอก
โอ้ย
โอ้ย สามเลยหม่องเดียว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้
เต็มห้าวบัดนี้ โอ้ย
พี่หลอกแล้วหม่องเดียวนี่สาม เอ๊ะ หากระเพาะ
โอ้ย ติดแนวใดเนี่ย มันคือมาจุ่มอยู่หม่องเดียวครับ พี่น้อง เฮ้ย เว้ย นี่ครับ ทั้งนี้ก็ถ่าอยู่ ทั้งนี้ถ่าอยู่
โอ้ แต่ละแม่
โอ้ย ปุ่มปุ่มอยู่หม่องเดียวครับพี่น้อง
ตัวน้อยก็บ่ติปานใดได้
เออ
แต่ละแม่
เออ โอ้ย ถ่าก่อน ถ่าก่อน ถ่าก่อน
เชื่อใจได้ เชื่อใจได้ มาหอดสามเลย โอ้
หม่องเดียวสามพุ่นนะ นี่ตอนนี้ยังติดถ่าอยู่ครับ นี่ถ่าก่อนเด้อ ถ่าก่อนนี่ครับ ข้ามองอยู่ครับนี่ ถ่าก่อนนี่ ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่ เออ เออ ปลาเข็งใหญ่ เอาเห็นตาแดงหุ้นๆครับนี่ ตาแดงหุ้นๆอีกแล้ว เป็นแถวเป็นแถวเลย
ปานทหาร พูด
พูนเรียงคิวแล้วครับ เรียงคิวพูน เรียงคิวถ่าเลยครับ เรียงคิวถ่าเลย
เข้าแถวปานทหาร
เรียงคิวเลยครับนี่ ติดเป็นแถวเลยครับ หนึ่งโตหนึ่ง อะไรทั้งหน้าก็โตหนึ่ง โตหนึ่ง โตหนึ่งนี่
ใครว่าบอกกล้องไอ้เหล่
โอ้ นั่งพุ่น พูน
ใครว่าบอกกล้องไอ้เหล่คือมึง
ติดแล้วครับ ละวายละวายอยู่นี่ละ
โอ้ย
โอ้ย ข้างหน้าก็อีกครับ เอ้ย หมานดีคักแท้มื้อนี้มา นี่ เอาอีก เอาอีก โอ้ย
เอาเข้าไป
หมานหมานแล้ว หมานหมาน แฮงหนาวแฮงหมาน
แต่คนจักสิว่าจังได๋ เสียดายมองขนาดยังเรา มองใหญ่ละมึงเอ้ย เสียดายขนาด ปลาบ่มีได้แนวนี่ บ่มีหน่อยได้เดี๋ยว
พี่ปูกล้ามใหญ่เล่นเราอีกแล้ว โอ้ย กะปูกะหลายครับพี่น้อง เบิ่งครับ ทางหน้านี่มันคือหยังครับ แปลกๆ เยอะครับ
นี่
นี่ เอ้า กะปูอีกแล้ว
อันมันปลาคือมันกะปูบ่มีไหว
กะปูอีกแล้ว อ้าว พุ้นหน้า พุ้นหน้า โอ้ย
เฉพาะตาขาวหุ่นๆ นะ เพิ่นกัดปลาที่หั่น
เอ้ย
เห็นตาปลาจะบอกเห็นตาเขา
โอ้ย เจ้าคือมาลอยกินปลาข่อยแนวนี้ ห้วย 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 เจ้ามาลอยกินปลาข่อยได้จังไดนี่ เฮ้อ ข่อยใส่มองเลยเนี่ย เจ้าเฮ็ดแนวนี้บ่ได้เด้อ
อุ้ย ยุง
ลอยกินปลาข่อยละเจ้านี่ ข่อยอุตส่าห์ใส่มอง เจ้าก็มาลักของข่อยเนาะ เอ้ย ปล่อยแม่ โอ้ย บ่ยอมปล่อยเลยเว้ย เอ้า กินได้กินไปโลด เอ้า เอ้า กินได้กินไปโลด โตลักปลาครับนี่นะครับ โตลักปลา โอ้ย ขโมยอยู่ <laughs> เอ้ย
ปล่อยมันสิได้เว้ย
เอ้ย เอ้ย ตัวสำคัญมาแล้ว เอ้ย เอ้ย หลุดไปแล้ว ไปไสก็บ่รู้ แน่ อีกตัวหนึ่ง ไอ้ปูจะกิน ฮ่า ไอ้ปู ไอ้ปู กะปูก็สิกินปลาครับพี่น้อง
บ่จักงู บ่จักปูเนาะ จะกินปลาเนาะ
หมุนอุ้ยปุ้ยบัดนี้
คันถือกะปูคือถือปลา คือถือกะปู บ่มีหม่องไว้หยังว่า
ตัวหัวค่ำครับ สีดเลย
ปลาใหญ่กว่าหมอง มองปลากระเดือด มาใส่กับปลาสลิดใหญ่
มองเลยครับ ปีนมองเลย มองน้อย
ปลา
ถืกปลาใหญ่ส้นปีนเลยหั่นนะ
เสียดายของใหญ่เขาลงหมด
น้อยครับ ปลาค่อน้อย
ลบกันทีนี้
โอ้ ใส่ผิดพลาดครับพี่น้อง มองปลาใหญ่ใส่มองน้อย มันก็เลยได้แนวนี้นี่ครับ ก็เลยมีแต่ตัวน้อยมาติด มองใหญ่หมดก่อนครับ ต้อง นี่ มองนี่ต้องเอามองใหญ่ๆ มาใส่ ถืกเต็มหลังครับ ปูน ทั้งหน้าก็ถืก ถ่าอยู่ ปูน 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 ดิ้นถ่าอยู่ ถ่าก่อน ถ่าก่อน เก็บก่อน ทั้งพี้ก่อน หลังนี่ก็หมานสุดแถวเลยครับ โอ้ยครับ หม่องนี่ปลาใหญ่แล่นครับ แต่ว่าเหลือมองหน่อย ลงมองหน่อยครับ
โอ้ มายังผม
โอ้ย นี่ครับ
เฮ้ย
มองใหญ่หมดก่อน ขนาดว่าใส่มองหน่อยได้ในนี้ โอ้ย โอ้ย ดิ้นเอา ดิ้นเอาครับ
ปลาใหญ่กว่ามอง บ่คันหลายกว่านี้จังหวะ
เออ เอามาอีกแล้วครับ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมาอีกแล้ว นี่ สุดพอดีหลังนี่ หมานตลอดหลังเลยนี่ หลักสุดท้าย
กลางเว็นจะคอยปลดนี่ดอก อย่ามันตาย กลางคืนบ่คอยดอก ยุงมันตาวเอง
ยุงที่เต่า โอ้ย ถืกปลาค่อแล้วครับ ถืกปลาค่อ อู้ มาจังไดนี่ เอ้ย
คอลอย
เออ ท้ายๆ มาถืกปลาค่อหลุยเพิ่นนะ เออ เฮ้ย สงสัยมันออกมาจากป่าเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะมาลุ้นใหม่มื้ออื่น
โอ้ย หมานอยู่ครับ ไป จั่งค่อยลุ้นอีกรอบใหม่ครับ หลายเติบอยู่ครับ หลายเติบอยู่
มาตามเลย โอ้ คนเป็น